จะเป็นข่าวประกาศการยุติเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดเล่นหลายจอนะครับ อันนี้นะครับก็คือจากเดิมจากที่ Zone4 Extreme เปิดมานะครับ ก็คือเราสามารถเปิดได้แค่ 3 จอนะครับ และก็ต่อมา Zone4 Extreme ได้เปิดให้ผู้เล่นสามารถเปิดได้ 4 จอนะครับ จนกระทั่งภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ก็คือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับของ M ถึงร่วงจากเงิน M ที่ 100 ก็คือลดลงมาถึง 35 หรือว่า 30 ก็คือเงินมันเฟ้อครับเพราะ M ไม่รู้จะทำยังไง M มันเกลื่อนเหลือเกิน ไม่มีการเผา M ในเซิร์ฟนะครับ ทางทีมงานก็ได้ทำการปรับปรุงลดจอให้เหลือแค่ 2 จอด้วยเอง แล้วก็ปรับในเรื่องการกองกอยนะครับ เพราะกองกอยเป็นการ E แบบโกงมากๆ เป็นเซตที่ E ที่โกงมากๆนะครับ ก็เลยปรับให้เหลือแค่ 2 จอนั่นเองนะครับนี่ครับ ทางทีมงานได้ขอแจ้งให้ผู้เล่นทราบว่าทางทีมงานจะดำเนินการปรับเปลี่ยนหน้าจอจำกัดสูงสุดของ การเปิดเล่นเกมพร้อมกับลายจอ พร้อมกันลายจอจากเดิม 4 จอ ให้เหลือเพียง 2 จอ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อรักษาระบบ Ecosystem ก็ลดอัตราการเกิดเงินเฟ้อในระบบนั่นเองนะครับ 2. เพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นเพื่อสร้าง community ของเกม Zone4 ให้ดียิ่งขึ้น โดยมีผลตั้งแต่วันอังคารหลังอัปเดตนะครับ ก็คือวันนี้นี่เองวันที่ผมอัดคลิปนั่นเองวันที่ 28 พฤศจิกายนก็คือได้ทำการ nerf จอนะครับจาก 4 จอเป็น 2 จอนะครับสำหรับที่ผู้เล่นที่ใครที่มีอยู่ 1 เครื่องก็สามารถเปิดได้แค่ 2 จอสำหรับใครที่มีอยู่ 2 3 4 เครื่องก็สามารถเปิดได้หลายจอตามที่คุณมีจำนวนเครื่องตามที่คุณลงทุนไว้กับเกม หรือว่าคุณลงทุนไว้กับเกมอื่นๆ ก็คุณสามารถเปิดได้หลายจอตามที่คุณมีจำนวนเครื่อง แต่ถ้าสำหรับใครที่มี 1 เครื่องก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะเกมต้องรันระบบเพื่อให้ไม่ให้เงินเฟ้อไปมากกว่านี้ ถ้าเฟ้อไปมากกว่านี้เซิร์ฟอาจจะพังก็ได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ